อาชีพหมอก็เปรียบเสมือนกับการเป็นเชฟที่เราจะต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้อาหารจานนี้เป็นอาหารชั้นยอดที่ผู้ทานจะได้ลิ้มรสความอร่อย เหมือนกับการรักษาคนไข้ที่ต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน หมั่นค้นคว้าหาความรู้ เพื่อมาพัฒนาและวางแผนการรักษาให้คนไข้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมและสมบูรณ์ที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่าอาชีพหมอก็แค่รักษาตามตำราที่เรียนมา เพราะทุกอย่างมีแบบแผนในการรักษาและพื้นฐานร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันเกือบทุกคน เหมือนอาหารที่ก็แค่ทำตามสูตรที่มีในตำรา ความคิดนี้อาจจะถูกสำหรับคนทั่วไป แต่ไม่ถูกสำหรับคนเป็นหมอค่ะ เพราะในความเป็นจริงนั้น นอกจากลักษณะทางกายภาพแล้ว สิ่งสำคัญที่ทำให้พื้นฐานของคนไข้ทุกคนต่างกัน ก็คือสภาพจิตใจ และปัญหาของการมีบุตรยากในคนไข้แต่ละคนก็แตกต่างกันด้วย ทุกครั้งที่คนไข้ได้รับการรักษา เราอยากให้คนไข้รู้สึกเหมือนได้รับประทานอาหารชั้นเลิศ ที่ผ่านการปรุงแบบพิถีพิถัน ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน และรู้สึกคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย หมอเอ็ม แพทย์หญิงชมพูนุช จันทรกวี หมอก็คือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันในวัยเด็กว่าอยากเป็นหมอ และก็อยากเป็นเชฟ แต่เมื่อมีโอกาสมาถึงจุดที่ต้องเลือก หมอก็เลือกสิ่งที่รักมากที่สุดค่ะ แล้วก็เดินหน้าสู่วิชาชีพหมออย่างเต็มรูปแบบ จนได้รับเกียรตินิยม และได้ประกอบวิชาชีพหมอตามที่ฝันไว้ แต่หมอก็ยังรักในการทำอาหารอยู่นะคะ แค่หมอบังเอิญไปเจอเหตุการณ์ที่ญาติคนหนึ่งอยากมีลูกมาก เพราะเขาคิดว่าลูกคือความสมบูรณ์ของชีวิต แต่เมื่อเขาพยายามทุกทางแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ จนเขากลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลย เราก็รู้สึกเห็นใจเขามาก และด้วยความที่หมอเป็นคนชอบศึกษา ค้นคว้า หาข้อมูลอยู่แล้ว ก็เลยค้นคว้าหาวิธีที่จะช่วยคืนความสุขให้กับญาติคนนั้น จนได้รู้จักกับการรักษาผู้มีบุตรยาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขให้เขากลับคืนมา มีรอยยิ้มให้กับครอบครัวอีกครั้ง และความตั้งใจที่จะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้มีบุตรยากของหมอ ก็เริ่มต้นจากวันนั้น เพราะหมออยากเห็นครอบครัวทุกคนมีรอยยิ้ม เวลาที่หมอรักษาคนไข้ หมอจะมีความรู้สึกเหมือนหมอกำลังทำอาหารให้คนในครอบครัวทาน หมอจะใส่ใจจดจำความชอบในรสชาติของอาหารแต่ละคนไว้ เช่นเดียวกับที่หมอจะใส่ใจจดจำปัญหาของคนไข้แต่ละคน และหมอก็จะทำการปรุงและรักษาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้คนในครอบครัวได้รสชาติอาหารที่ถูกปาก ในขณะที่คนไข้ก็จะต้องได้รับการรักษาที่ผ่านการศึกษาค้นคว้า และวางแผนการรักษาได้ตอบโจทย์อย่างที่สุด เพื่อรอยยิ้มที่หมอจะได้รับกลับมาจากทุกคนที่หมอรัก